ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้ร่วมกับทหารจับขบวนการค้าธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอม มูลค่ากว่า ห้าล้านหกแสนบาทนะคะ โดยผู้ต้องหาอ้างว่าซื้อมาโดยไม่รู้ว่าเป็นของปลอม นางสาวเนรัญชลาแซ่ตัง นายแสงชัยนาคพวง นายสุรเดชสามเกษรและนายธเนศขุสา ถูกนำตัวมาแถลงข่าวพร้อมธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมฉบับละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ฉบับ มูลค่ากว่า ห้าล้านหกแสนบาท รถเบนซ์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้ห้าสามหนึ่งสามกรุงเทพมหานคร และแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงหมายเลขบใบไม้เก้าสองหกเก้ากรุงเทพมหานครสองแผ่น ภายหลังถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ขณะนั่งอยู่ในรถคันดังกล่าว ซึ่งจอดอยู่บริเวณสถานีรถไฟ และถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้น พบกล่องกระดาษบรรจุธนบัตรปลอม นอกจากนี้ยังพบว่ามีการปลอมแปลงป้ายทะเบียนและสมุดคู่มือประจำรถด้วยจากการสอบสวนนายแสงชัยให้การว่าซื้อธนบัตรดอลลาร์มาโดยไม่ทราบว่าเป็นของปลอมจากชายชื่อเช้งที่จังหวัดลพบุรีในราคา สองแสน บาท เพื่อนำไปซื้อไม้ประดู่จากฝั่งลาว ส่วนรถเบนซ์นั้นนางสาวเนรัญชลาอ้างว่าซื้อต่อมาจากเจ้าของ โดยไม่ทราบว่าคู่มือประจำรถและทะเบียนเป็นของปลอม ขณะที่พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยา ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายกล่าวว่าการจับธนบัตรดอลลาร์ปลอมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วโดยแหล่งผลิตอาจมาจากที่เดียวกัน ซึ่งหลังจากนี้จะขยายผลการจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไป